นิยามความอ่อนยาวใหม่ด้วยชุดผลิตภัณฑ์บำรุงผิวประจำวันขอแนะนำ Lumines d e g e n e s ล้างหน้าด้วย Lumines Youth Restoring Cleanser ชะลมผิวหน้าให้เปียกด้วยน้ำอุ่นบีบผลิตภัณฑ์จำนวนเล็กน้อยแล้วนปลายนิ้วนวดบนเป็นวงกลมให้ทั่วไปหน้าและลำคอ ล้างออกด้วยน้ำอุ่นดูแลผิวให้อ่อนเยาว์ด้วยลูมิเ e สเ u l ูล r e j u v e n เนชันเซรัมแตะลงบนใบหน้าและลำคอนวดเซรัมไปในทิศทางวนขึ้นด้านบนให้ทั่วใบหน้าและลำคอใช้เป็นประจำทุกวันหลังล้างหน้าผิวดูกระจ่างใสในทุกๆวนันด้วยลู m i n นสฟอร์เลสกิ i ไบรท์ชนเนอรกดหนึ่งปั๊มลงบนปลายนิ้วมือแตะเจลลงบนบริเวณที่ต้องการเน้นความกระจ่างใสนวดเป็นวงกลมจนเนื้อเจลซึมเข้าผิวให้ทั่วใบหน้า ใช้เป็นประจำทั้งเช้าและกลางคืนบำรุงผิวด้วย Lumines Daily m a i s t r i z i n g Complex SPF 30แตะผลิตภัณฑ์ปริมาณเล็กน้อยลงบนปลายนิ้วมือนวดในทิศทางวนขึ้นให้ทั่วใบหน้าและลำคอบำรุงผิวในเวลากลางคืนด้วย Lumines Aswan Night er Repair แตะเนื้อครีมปริมาณเล็กน้อยลงบนผิวนวดในทิศทางวนขึ้น ให้ทั่วใบหน้าและลำคอใช้เป็นประจำทุกคืนหลังล้างหน้าให้ผิวดูชุ่มชื้นในทุกๆสัปดาห์ด้วย l ลูบ u เนส l t i m a t e Li ิฟติ้งมาค่าลูบิเ s Ultimate l i f t i n g m a s k ลงบนใบหน้าและลำคอเป็นชั้นบางๆและสม่ำเสมอรอ15 2 0ถึงนาทีลอกออกจากนั้นล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นเพื่อขอจัดมากที่หลงเหลืออยู่ ใช้1นถึงสครั้งต่อสัปดาห์บำรุงผิวให้ชุ่มชื่นทุกวันด้วย l u m i n o u s Essential Body r e n e w e l ทาผลิตภัณฑ์ให้ทั่วร่างกาย นวดให้เนื้อครีมซึมซาบสู่ผิวช้าๆเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดควรใช้หลังอาบน้ำเพราะเป็นช่วงเวลาที่ผิวเปิดรับการบำรุงได้ดีที่สุดผิวสดชื่นทุกสัปดาห์ด้วย Lumine ส h y d ร r ชิลล์มารดึงแผ่นด้านล่างออกวางแผ่นมาร์กบนใบหน้าและดึงแผ่นด้านบนออกมาร์กทิ้งไว้20-25นาทีแล้วแกะแผ่นมาร์กออกใช้ปลายนิ้วนวดเบาๆให้ผลิตภัณฑ์ที่เหลือซึมเข้าสู่ผิวใช้1-2ครั้งต่อสัปดาห์ขอแนะนำ u ู mine ส Do